สวัสดีครับ วันนี้จะมา พูดถึงเรื่องทหารนิดหน่อย ก็จริงไม่อยากไม่อยากพูด กลัว กลัวทหารทหารมีปืน ครับ แต่ก็ แต่อย่างน้อยก็ มั่นใจอยู่ทหารที่รักประชาธิปไตยมีเยอะ ทหารส่วนใหญ่ผมว่านู่นนะเก้า เก้า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละที่รักประชาธิปไตยครับ จะมีส่วนน้อย ที่ชอบระบอบเผด็จการ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผู้นำในกองทัพนี่แหละที่ชอบ เพราะว่ามันมันได้มาง่ายไง เอาปืนจี้หัวเดี๋ยวก็ได้ละ ยึดอำนาจได้เดี๋ยวก็ได้ละ แต่ส่วนคนที่มีความสามารถอะไรจริงๆอ่ะ ก็ไปเป็นผู้ทรงคุณวุฒิซะ ไปอยู่ในฝั่งวิชาการเข้ากุ เงี้ย ส่วนคนที่รบเก่งๆก็ ไปหาว่าเขาบ้าซะ ไปดองเขาไว้อะไรไว้ ส่วนคนที่เลียเก่งๆก็ สิ้นสุดตำแหน่งได้อย่างสวยงามเลิศหรูอลังการนะครับ วันนี้ก็พูดถึง บิ๊กตู่หน่อย อยากจะฝากถึงท่านผบ.ทบ.หน่อยนะครับว่า อยากก็รู้อยู่แล้วท่านเป็นกลางนะครับบิ๊กตู่ท่านเป็นกลาง กลางใจ ประชาธิปัตย์เลย นะครับเป็นกลางมาก ก็การวางตัวก็อยากให้วางท่านวางตัวดีๆหน่อย อย่า อย่าขี้ตกใจ อย่าขี้ ระแวงสงสัยอย่างล่าสุดที่สปป.ล้านนาน่ะ ท่านไม่เช็คข้อมูลก่อนเงิบเลยเห็นไหม ท่านอย่าไปเชื่อลูกน้องมาก เมื่อก่อนก็โดนเสอูหลอกครั้งแล้วผังล้มเจ้าอ่ะ แล้วเป็นไงอ่ะผังล้มเจ้าฆ่าคนฆ่าประชาชนตายไปตั้ง เท่าไหร่เป็นร้อย ท่านอย่าขี้หงุดหงิดท่านเป็นหนึ่งผู้นำกองทัพนะ เขาแล้วก็ อะไรที่ทบเขาผัดผัดกะเพราอ่ะแล้วกินเข้าไปในห้องหงุดหงิดออกมาด่าอีก อืม วาสนานาน่วม แซวเรื่องลูกท่านหน่อยโอ้โหท่านประกาศไม่ให้ไม่ให้นักข่าวเข้าทบเลยอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วมันต้องใจกว้างนะท่านเป็นผู้นำอ่ะเป็นผู้นำ ระดับสูงของกองทัพของประเทศอ่ะท่านต้องใจกว้างต้องนิ่งหนักแน่น นะครับต้องนิ่ง แล้วก็การอยากให้ท่านให้เกียรติประชาชนด้วยทุก ทุกฝ่ายทุกฝั่ง ท่านไปว่าพี่ตู่จตุพรเขาว่าโอ้เป็นคนไม่มีเกียรติผมไม่ต้องให้เกียรติ ท่านมีเกียรติมาก โอ้โหขึ้นมาด้วยยังไงก็รู้อยู่แก่ใจท่านขึ้นมามาตรงจุดนี้ได้อย่างไร คนจะมีเกียรติไม่เกียรติอะ ถ้าคนที่ไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่นอะคนนั้นก็ไม่สมควรจะมีเกียรติเหมือนกันแหละครับ นะอยากจะฝากนิดนึง ส่วน ทหารที่ท่านเอาไปตั้งบังเกอร์อยู่เป็นสองร้อยกว่าจุดนั่นน่ะ โอ้โหไม่รู้ท่านเอาอะไรมาคิด บ้าหรือเปล่า ไม่ต้องไปตั้งครับมันน่าเกลียดเหมือนบ้านเราเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเลย นะอยากให้ท่าน ใช้ชีวิตแบบบั้นปลายดีๆตอนนี้ท่านเป็นบิ๊กตู่ผบ.ทบ.อีกไม่กี่เดือนแล้วท่านจะเป็นไอ้ตู่ คนธรรมดา นะครับท่านต้อง เดินดินกินข้าวแกงนะครับ อีกหน่อยไม่มีใครมาคุ้มหัว ล้อมหน้าล้อมหลังท่านแบบนี้แล้ว ท่านดู ลูกลูกพี่ท่านดิประวิตรอนุพงศ์เป็นไงล่ะ เงียบ ครับอำนาจเปลี่ยนถ่ายเมื่อไหร่อ่ะท่านจะเดือดร้อน ท่านจะมาเที่ยวที่อื่น ท่านจะลำบาก ทุกคนท่านไปกินท่านท่านมาเหนือมาอีสานเนี่ย กินกาแฟสักแก้วระวังโดนน้ำลายในนั้นนะ ไม่รู้ด้วยเนอะ เนี่ยครับก็ นิดนึงอยากจะฝากท่านเรื่องความเป็นกลางอย่าไปดูถูกใครไล่ดูถูกใครแล้วอย่ามาหงุดหงิดอะไรง่ายเนี่ยผม โชว์ความเป็นกลางท่านให้ดู นี่สมัยนั้นท่านก็เป็นกลางตอนมาร์คเป็นนายก นี่ คู่หูดูโอคู่อำนาจนี่ยิ้มหวานใส่กันเลย นะครับ มีตอนนี้นี่ ตอนนี้ ใครเอ่ยแม่ลุงกำนัน กำนันสไตล์เขาพากหัวว่าไงอ่ะ ความสนิทสนม นะครับความสนิทสนมทำให้บิ๊กป๊อกอนุพงศ์เรียกนายสุเทพคุ้นเคยว่านาเทพ ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารองผบ.ทบ.เรียกว่าพี่เทพนี่ กับพี่น้องกันนะนะก็เข้าใจกันอยู่ ครับแต่ฝากนิดนึงวางตัวอะไรก็วางตัวให้ดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็อย่ามาด่าคนอื่นว่าเขาทุจริตทุจริตอะไรอย่างนี้ไม่ต้องไปด่าเขาด้วยนะ ดูกองทัพซะก่อน เพียบ ปีหนึ่งเป็นหมื่นล้านแสนล้านเหมือนกันนั่นน่ะอย่าให้พูด พูดเดี๋ยวมันยาว ฝากท่านด้วยละกัน อย่ามาดูถูก คนเสื้อแดงอย่ามาดูถูกประชาชน นะครับให้ท่านวางตัวดีๆวางตัวเป็นกลางเพราะว่าถ้าท่านวางตัวไม่เป็นกลางเมื่อไหร่ ประชาชนจะจะงอนท่านมั่งนะแล้วก็จะหาว่าไม่เตือนนะครับ สวัสดีครับ